แม่นางจือหยวนยืนอยู่นิ่งๆนะข้าจะไปจัดการกับเสือเขี้ยวตัวนี้สักพัก
พี่ชินระวังตัวด้วยนะคะ
กระโดดลงไปเลยย่อ พี่ฉินหยุดเอาแต่ใจตัวเองเถอะนะมีเพียงการผนึกกำลังเท่านั้นที่จะสามารถเอาชนะมันได้เบื่อขี้หน้าเจ้าจริงๆไอ้เสือบ้าได้เวลาเชือดมันแล้วฟันออกไป ย่อ ย่อ ย่อ
ตาแดงระเรื่อเชียวน่ากลัวเป็นบ้าเป็นบอเลย มันกำลังกระโจนเข้ามาแล้ว
พี่ฉินไม่ต้องตกใจข้ามาช่วยแล้วให้ตายเถอะแสนจะน่ารำคาญอย่าขโมยหัวใครสักคนวะต้องร่ายมนต์สั่นแล้วเดาทิศทางของมันเทียนหลงจัดการมันเลยสิ มังกรและเสือฟัดเวียงกันไปมาอย่างเอาเป็นเอาตายเสือตะปบมังกรอย่างโลดโผนมังกรพ่นไฟสู้กลับเสือร้องขึ้นด้วยความเจ็บปวดอย่างสาหัส ชินเฟิงได้แต่ยืนมองและสังเกตท่ามกลางควันขโมงมืดฟ้ามัวดินเสือทนไฟร้ายกาจของมังกรไม่ได้ถึงแก่ความตายในที่สุด ขอแสดงความยินดีกับ host ที่สกัดผู้ถูกเลือกไม่ให้แสดงออกและขัดขวางไม่ให้เขาได้รับความโปรดปรานจากเทพธิดาได้รับคะแนนวายร้าย500คะแนน เจ้าข้าสังหารมัน
พี่ฉินจริงมากจริงมากค่ะปรบมือให้เลยเย่เย่
ทักษะเล็กๆน้อยๆไม่มีอะไรน่าพูดถึงเลยการเคลื่อนไหวขั้นสูงสุดนั้นทรงพลังแต่ต้นทุนไม่สูงเกินไปใช่ไหมข้าจำได้ว่าข้ากับแฟนเก่าทะเลาะกันหนักมากว่าไปก็เกือบ10 วัน 10 คืนแต่ขาของข้าก็ไม่ได้สั่นสักขนาดนั้น เจ้าฉินเก่งมากถ้าเราเดาไม่ผิดศพของเหล่าสาวกแก๊งเว่ยหูในป่านั้นก็เป็นผลงานของเขาใช่ไหมหากวันนี้เจ้าฉินไม่อธิบายข้าเกรงว่าจะเป็นการยากที่จะระงับความโกรธของลูกศิษย์ของข้า นี่คือพี่ชายของข้าชื่อลินซานครับหากท่านกล้าจริงแล้วก็ประลองฝีมือพันเขาไปก่อนได้เลยครับพี่ครับข้าไปพักผ่อนแล้วนะทิ้งไอ้พวกนี้ไว้ให้เจ้าสักแป๊บแล้วกัน พวกเจ้าไปตามชินเฝิงข้าจะจัดการกับคนนี้เองขอรับระดับ3ของอาณาจักรหลิงวูเขาคือผู้นำของแก๊งเว่ยหูเจ้าเด็กน้อยดูเคล็ดลับของข้าสิมันจะอลังการบานเพอเวอร์ขนาดไหนเชียวเฮ้ยย่อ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 ย่ากระโจนเข้าไปสับหน้าอกให้แหวกเป็นเปียกไปเลยย่อเฮ้ย ย่อ เอ้ย ย่อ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  เร็วๆสิรีบไปกันเลย
เราเพิ่งจากจุดนั้นมาจะเกิดอะไรขึ้นกับพี่ลิน
ไม่ต้องห่วงนะเขาคือผู้ถูกเลือกเขามีรัศมีอันยิ่งใหญ่ไม่มีใครทำอะไรเขาได้หรอก
เด็กคนไหนแหวนรัศมีอะไรเหรอ
นั่นไงสาวใส่ซื่อมันกำลังวิ่งอยู่สังหารมันเลยย่าย่าย่า แม่นางจือหยวน ชินเฝิงหันหน้ามามองด้วยความสงสัย
จะไหวเปล่าเนี่ย
อุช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 ยอ ชินเฟิงได้โชว์ฝีมืออย่างร้ายกาจไล่อัดแต่ละคนชนิดที่ว่าเละเทะไปข้างหนึ่งไปเลย เฮ้ยแม่นางเจ้าเป็นอะไรไปเจ้าสบายดีหรือเปล่าให้ตายเถอะการแซงทำเป็นว่าใช้ความพยายามมากเกินไปแต่ตอนนี้กลับกลายใช้กำลังไม่ได้เลย ตรวจพบว่าร่างกายของ host อ่อนแอ host สามารถใช้คะแนนวายร้าย1,000 คะแนนเพื่อแลกยาเม็ดสมบัติสวรรค์ในการฟื้นฟูความแข็งแกร่งทางกายภาพ1,000 คะแนนเหรอแลกได้ใช่ไหมฮ่าฮ่าฮ่าขอแสดงความยินดีกับ host ที่ใช้คะแนนวายร้าย 1,000 คะแนนเพื่อแลกเทียนเป่าตันหลังจากได้รับไปแล้วสามารถฟื้นฟูความแข็งแกร่งทางกายภาพได้ 10% ความแข็งแกร่งทางกายภาพของ host ได้รับการฟื้นฟู 10% แล้วเจ้าต้องการแลกต่อหรือไม่ ข้ารู้สึกว่าเจ้าเป็นหมาระบบนี่ไม่ดีนักแลกเลยขออีก 9,000 หยวนขอแสดงความยินดีด้วย host ได้รับการฟื้นฟูแล้ว เฉินฝานเมื่อหายดีเป็นปกติแล้วเริ่มทำการรักษาให้แก่จือหยวน ระบบหมาเจ้าเป็นระบบดีจริงเหรอสาวน้อยเจ็บหลังรักษาหน้าอกได้จริงเหรอ อาการบาดเจ็บของจือหยวนกำลังได้รับการรักษา เจ้ารักษาไม่ได้ใช่ไหม นี่เป็นการจากลาครั้งใหญ่จริงๆไม่รู้ว่าลินซานจะหมดปัญหาหรือเปล่า นี่คือลินซานกำลังทำอะไรเหรอเขาคู่ควรกับการเป็นผู้ถูกเลือกต่อสู้ข้ามแดนอย่างง่ายดายเชียว ชินเฟิงได้จ้องเขม็งอย่างไม่ละสายตา ข้าได้ยินมาว่าอัจฉริยะชื่อลินซานได้ทำให้หัวหน้าแก๊งได้รับบาดเจ็บอย่างถลอกปอกเปิกเมื่อเราไปถึงซากปรักหักพังเราต้องรีบไปที่นั่นอย่างรวดเร็วอย่าปล่อยให้เขามีที่ยืนอีกต่อไปซากปรักหักพังเหรอซากปรักหักพังคืออะไร และแล้วเฉินฝานก็กระโดดลงมา
เจ้ากำลังรนหาที่ตายเชียวนะไอ้หนูรู้ไหมว่าเราเป็นใครกล้าได้ยังไงมาขวางทางเราเฮ้ย เจ้าคือ
ชินเฝิงสินะ ใช่แล้วข้าชื่อชินเฝิงซากปรักหักพังที่พวกเจ้าพูดถึงนั้นมันคืออะไร
เป็นเรื่องยากที่จะหาสิ่งใดโดยไม่สวมรองเท้าเหล็กและไม่จำเป็นต้องใช้ความพยายามใดๆเลยล้อมเขาเอาไว้อย่างเบ็ดเสร็จขอรับ
มาเลยไอ้พวกขยะเดนรก
ย่อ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 ย่
ชินเฝิงโจมตีรวดเร็วจนคู่ต่อสู้ไม่ทันตั้งตัว รู้จักข้าน้อยเกินไปใช่มะเมื่อได้รับโอกาสมีชีวิตอยู่พวกเจ้าคู่ควรที่จะรักษาชีวิตเอาไว้ให้ดี อ่ะนั่นไงมีกระดาษหนึ่งใบ จะมีอะไรหรือเปล่าลองอ่านดูสิเอ๊ะซากปรักหักพังของเขาหิมะแห้งเหรอแล้วลินซานมาทำอะไรที่นี่ล่ะ ลืมมันไปเถอะเก็บเอาไว้ดีกว่าแล้วค่อยดูเมื่อมีเวลา นางยังนอนอยู่เหรอ ถ้าปลุกก็จะเป็นการรบกวน ข้าควรหาอะไรทำแล้ว กระดูกชั้นยอดสามารถล้อมรวมได้หรือเปล่าล่ะ ในฐานะพี่ชายร่วมสายเลือดแม่เดียวกัน กระดูกชั้นยอดจะไม่ปฏิเสธข้าใช่ไหม ให้มันได้ลิ้มลองซะบ้าง ชินเฝิงทำการแทงหน้าอกตัวเอง ต่อไปเราแค่ต้องใส่กระดูกชั้นยอดเท่านั้น ต้องสอดเข้าตาด้วย ชินเฝิงร้องดังลั่นด้วยความเจ็บปวด เนื่องจากว่าเขาได้เอากระดูกของน้องชายฝังไว้ในร่างของเขาเอง ชินเฝิงถึงขั้นกระอักเลือดอย่างไม่หยุด เกิดอาการเมื่อยล้าและล้มลงในที่สุด มันเจ็บจริงๆนะเนี่ย
นี่คือที่ไหนกัน ตายแล้ว เอามือสกปรกของเจ้าออกจากตัวข้าเดี๋ยวนี้เลย ว่าแล้วเชียว ต้องการหวังฟันข้าแน่ๆ แล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ เจ้านี่ไร้อย่างอายจริงๆนะ ทำท่าเหมือนจะเป็นวีรบุรุษที่ไหนได้ ไอ้ชั่วช้าลามกเอ้ย ทีบออกไป เอชเอชเอชทีบขนาดนี้ยังแกล้งหลับอีก เอ๊ะ เจ้าเป็นอะไรไป เจ้าได้รับบาดเจ็บงั้นเหรอ โชคดีที่ข้ายังมีชีวิตอยู่ ฟังอาการดูสิ ตายจริงหรือเปล่า นี่คือรัศมีจิตวิญญาณที่ไม่ได้เป็นดาบเทพประจันใช่ไหม อ๋อ เข้าใจแล้ว ข้าจำได้ว่าเมื่อวันนี้ข้าได้รับบาดเจ็บจากลูกดอกอาบยาพิษของแก๊งเว่ยหู ในชีวิตข้าก็ตกอยู่ในอันตราย ตอนนี้ในตัวข้าไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆ แถมยังมีพลังวิญญาณอยู่ในปากของข้าด้วย เป็นไปได้ไหมที่พี่ฉินช่วยข้าไว้ ไม่สิ พลังวิญญาณบางอย่างกำลังกำเริบในร่างของเขา เห็นว่าจะต้องระงับทันทีซะแล้ว พี่ฉินดีต่อข้าและข้าจะไม่เนรคุณต่อเขา ก็คงมีวิธีเดียวที่จะช่วยเขาได้
จือหยวนทนเห็นอาการบาดเจ็บของชินเฟิงไม่ได้ ก็เลยทำการช่วยเหลือเท่าที่ตัวเองจะทำได้ เมื่อชินเฟิงได้รับพลังวิญญาณเข้าสู่ร่างกาย อาการบาดเจ็บเหล่านั้นก็ค่อยๆคลี่คลายและดีขึ้นเรื่อยๆ
พี่ฉินในที่สุดเจ้าก็ตื่นได้นี่
หลังจากหลอมรวมกระดูกชั้นยอดแล้ว ร่างกายก็เหมือนจะแข็งแกร่งขึ้นอีกครั้ง
พี่ฉินดวงตาของเจ้านะ
มันเกิดอะไรขึ้นกับดวงตาของข้าฮะ ดวงตาคู่อมตะเริ่มทำงาน แต่ก็ยังไม่ชัด แมลงภู่ตัวน้อยด้วยทักษะของเจ้า กล้าดียังไงมาขวางหน้าข้า ให้ข้าจับเจ้าจะได้ไหม
มือของพี่ฉินเร็วมากอะ
บินช้ามาก ใครๆก็จับได้ไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ เป็นไปได้ไหมว่ากระดูกชั้นยอดไม่เพียงเพิ่มความแข็งแกร่งทางร่างกายเท่านั้น แต่ยังเสริมความแข็งแกร่งทางตาได้อีกด้วย ยิ่งระดับของ host สูงเท่าไร ความสามารถของรูม่านตาคู่อมตะมีพลังมากขึ้นเท่านั้น ข้าเห็นด้วย แม่นางจือหยวน ตบข้าสิ
เอ๊ะ ตบทำไมเหรอ
ตบให้หน่อยสิ เร็วเข้า นะนะนะ
งั้นข้าโกรธพี่ฉินแล้วนะ ตบจริงๆนะ 1 2 3ตบเลย
นี่คือมือของเจ้าสินะ เมื่อมือกระทบกัน ชินเฟิงรู้สึกแปลก
พี่ฉิน ข้ารู้สึกว่ามันผิดปกติอะไรไม่รู้
ๆ <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ มือเล็กๆของแม่นางจือหยวนนั้นบอบบางและนุ่มนวลจนข้าวางมือไม่ลง
แล้วอีกต่อไปเราควรสำรวจที่ไหนอีกเหรอ
ข้าจะพาเจ้าไปสถานที่ลับๆเพื่อหาสมบัติไงล่ะ
งั้นได้เลย
ตามแผนที่มันน่าจะอยู่ตรงนี้นะ ขอแสดงความยินดีกับ host ที่จุดชนวนภารกิจวายร้ายแย่งสมบัติแห่งโอกาสของผู้ถูกเลือก และได้รับรางวัลเป็นหีบสมบัติทองคำแล้วทั้งสองก็ไปถึงตรงนั้นพอดี ไม่น่าแปลกใจเลยที่ลินซานไม่ติดต่อลินซินเอ๋อกลับไปยังเมืองเทียนซิน ปรากฏว่าเขากำลังตามหาสมบัตินี่เอง
พี่ลินอยู่ที่นี่จริงๆเหรอ
ตามที่แกงเว่ยหูพูดนั้นไม่สามารถเป็นเท็จได้หรอก
งั้นเอาตามนั้นเลย
อ๋อ ที่นี่มัน ชินเฟิงงุนงงกับโขดหินที่วางอยู่ตรงหน้า บนก้อนหินสลักไว้ว่าขอบเขตแห่งภูเขา กลายเป็นโลกแห่งภูเขาสินะ
มีไว้เพื่ออะไรฮะ สถานที่แห่งนี้มีไว้เพื่ออะไร เราจะไม่ไปหาพี่ลินเหรอ
ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่เราจะไปนะสิ พักในบ่อวิญญาณแห่งนี้ก่อนดีกว่า ก่อนที่จะเข้าสู่การต่อสู้ ต้องบอกเลยว่าไม่น่าแปลกใจเลยในช่วง 8 ปีที่ข้าอยู่กับครอบครัว และความสัมพันธ์ของข้ามีความสุขมาก โชคดีที่ข้าชอบเรียนหนังสือตั้งแต่เด็กและอ่านหนังสือเยอะมาก ไม่งั้นคงไร้ประโยชน์แง่ๆเลย ไม่รู้ว่ามีใครบ้างที่รู้จักที่นี่ดูเหมือนว่าต้องรีบแล้วล่ะ
แล้วเมื่อไรล่ะจะถึงเวลานั้น
ชินเฟิงไม่เกรงหน้าอินหน้าผม ได้แก้ผ้าล่อนจ้อนอย่างสบายใจเฉิบ ว้ายว้ายว้าย ชินเฟิงรีบตัดสินใจทันที เป็นไงเป็นกัน อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดไปเลย จือหยวนไม่ทันตั้งตัว ได้แต่ดิ้นทุรนทุราย ถึงจะพยายามสักแค่ไหนก็สู้กำลังของชินเฟิงไม่ได้ ชินเฟิงอุ้มนางไว้บนบ่า แล้วตะเกียกตะกายวิ่งหนีอย่างสุดกำลัง แล้วก็กระโดดลงน้ำดังตาม จือหยวนตกใจมาก แผดเสียงดังลั่นทั่วบริเวณก่อนที่จะจมลงใต้น้ำ ชินเฟิงกลัวนางจะได้รับอันตราย ก็เลยเข้าไปช่วย แต่แล้วก็ไม่ได้ผลอะไรเลย แถมยังถูกขับไล่ไสส่งด้วยการถีบก้น จือหยวนก็เหนื่อยเต็มที่แล้ว เนื่องจากว่าใช้กำลังค่อนข้างมาก คือใครให้ตะโกนอะดังสลั่นขนาดนั้นเชียว นี่ถ้าแก๊งเว่ยหูได้ยินจะไม่แย่เอาเหรอ
เจ้าผลักข้าลงน้ำเพื่อปกป้องข้าใช่ไหม
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่ทำแบบนั้น
แล้วบาดเจ็บตรงไหนเหรอชายาหน่อยไหม
ไม่เป็นไรอะลืมมันซะ มันไม่สะดวกที่จะบอกเจ้า หากเจ้ารู้สึกผิดจริงๆแล้วก็ให้ถอดเสื้อผ้าออกซะ แล้วแช่ตัวในบ่อวิญญาณนี้สักพักมันก็จะหายไปเอง
ถอดเสื้อผ้าของข้างั้นเหรอ ถึงกระนั้นก็ยังอยากจะอาบน้ำด้วยกันอีกไหม
ใช่แล้ว ถ้าเจ้าไม่ถอดเสื้อผ้า ร่างกายจะดูดซับพลังงานทางจิตวิญญาณได้อย่างไร ถ้าไม่อาบน้ำกับข้าแล้วจะทำให้เวลาช้าลงได้อย่างไร
อย่างนี้นี่เองเฮ้ย ชินเฟิงเป็นเด็กแค่อายุ8 ขวบเอง เขาจะคิดไม่ดีไม่งามได้อย่างไร ข้าเข้าใจแล้ว เพราะมันเป็นการฝึกทางจิตวิญญาณ งั้นเรามาฝึกด้วยกันเลย
ขอแสดงความยินดีกับ host ที่เกลี้ยกล่อมสาวสวยที่มีชาติตระกูลสูงศักดิ์ได้สำเร็จ ได้รับคะแนนวายร้าย 300 คะแนน ข้าไม่ได้ฝันไปนั่นเนี่ย
เอ๊ะ
ดูหน้าตางี่เง่าของนาง เหมือนจะสับสน ข้าจะเริ่มแล้วนะ
เริ่มเลยค่ะ
1 2 3 อึบ บรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบงัน เนื่องจากทั้งสองเข้าสู่ภวังค์แห่งการฝึกแล้ว3 วันต่อมา ทั้งสองยังไม่ได้ออกจากภวังค์แห่งการฝึก แต่ชินเฟิงรู้สึกมีอาการแปลกๆ ให้ข้าสิ ให้ข้าทำลายมันซะสิ แสงสีทองพวยพุ่งออกจากหน้าท้องของเขา แล้วแผ่รัศมีปกคลุมไปทั่วบ่อวิญญาณ ขอแสดงความยินดีกับ host ที่สามารถทะลุผ่านระดับ 3 ของอาณาจักรที่ไม่ธรรมดา และได้รับคะแนนวายร้าย 1,000 คะแนน ขอแสดงความยินดีกับ host ที่ได้ช่วยเหลือเทพธิดาผู้ถูกเลือก ให้ทะลุผ่านอาณาจักรที่ไม่ธรรมดา ได้รับความโปรดปรานจากเทพธิดาได้สำเร็จ และได้รับคะแนนวายร้าย 5,000 คะแนน ขอแสดงความยินดีกับ host ที่ตัดการแต่งงานของชายผู้ถูกเลือกโดยสิ้นเชิง และได้รับคะแนนวายร้าย 5,000 คะแนน เกิดอะไรขึ้นฟะเนี่ย มีการสั่นสะเทือนในซากปรักหักพังได้อย่างไร ความสั่นสะเทือนเพิ่มความรุนแรงทวีคูณขึ้นเรื่อยๆเขาทั้งลูกได้ระเบิดออกมาสะเก็ดหินได้กระเด็นกระดอนออกไป ผู้เห็นเกิดความตกใจและงุนงงกับเหตุการณ์ที่อยู่ตรงหน้า
นั่นสิ่งต่างๆที่ท่านเห็นน่ะไม่ใช่สิ่งที่วีรบุรุษคิดพวกเราแค่
เขาคือชินเฟิงนี่อะไรนะชินเฟิงนั่นเหรอในเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเราก็จับกลุ่มสองคนนี้ซะเลยสิ
ทำไมพวกเขาถึงมุ่งเป้าไปที่ตัวเจ้าล่ะ
น่าจะเป็นเพราะข้าหล่อมั้ง
นายน้อยวูชินปิดล้อมเอาไว้อย่าให้พวกเขาหลบหนีไปได้ จับมัดไอ้เจ้าสองตัวนี้ไว้ดีกว่าเพราะเราต้องการจับเป็นไงหากใช้ดาบกลัวพวกเขาได้รับอันตรายโดยไม่ได้ตั้งใจ
แน่ใจเลยว่าพวกเจ้าจะล้อมข้านะข้าเพิ่งผ่านการฝึกมาหยกๆช่างเป็นหนูทดลองที่ดีจริง
ๆงั้นก็เรียกให้มันเข้ามาสิมันจะโชว์กล้ามดาบไปถึงไหนอะ
ข้าเคยใช้ดาบฟิวชั่นต่อสู้กับศัตรูมาก่อนดังนั้นวันนี้มีคนมากมายข้าจะลองใช้พลังดาบทั้ง9เล่มนี้แหละ แล้วก็พุ่งแยกย้ายกระจายออกไป ย่า ชินเฟิงปล่อยดาบออกไปเฉือดเฉือนคู่ต่อสู้ได้อย่างรวดเร็ว
มันคืออะไรฟะเนี่ยมันจะมีพลังการต่อสู้ที่น่ากลัวขนาดนี้ได้อย่างไรกัน
โอ้ข้าไม่อยู่แล้วข้าจะรีบวิ่งหนี ขอแสดงความยินดีกับ host ที่สังหารคนได้1คนและได้รับคะแนนวายร้าย100คะแนน สังหาร1คนได้รับคะแนนวายร้าย100คะแนน ขอแสดงความยินดีกับ host ที่สังหารไปทั้งหมด232คนได้รับคะแนนวายร้าย 23,200 คะแนน แม่นางจือหยวนไปกันเถอะ
แข็งแกร่งมากสินะ
ตกแกล้งยิ้มใช่ไหมเนี่ย <laughs> คลื่น13รอบนี้เป็นไปได้สวยใช่ไหม
ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกัน อาฮะที่นี่นะ
ในป่าลึกแห่งนั้นมีเหตุการณ์สุดเหนือจะพรรณนา มีการทำร้ายร่างกายอย่างไร้ความปราณีดูจากสภาพร่างกายแล้วได้รับความเจ็บปวดแสนทุกข์ทรมาน
หัวหน้าพอจะเป็นไปได้ไหมขอรับ
ไม่ต้องกลัว นางเพิ่งผ่านการทำคลอดกำลังยังอ่อนแออยู่
หัวหน้าปราดเปรื่องจริงๆหัวหน้าปราดเปรื่องจริงๆ
ชินเฟิงกับจือหยวนพรางตัวอยู่ในป่า
ไอ้พวกสารเลวเหล่านี้ทำร้ายแม่เพิ่งคลอดทำได้ลงคอซะจริงๆ
เอ๊ะพูดเบาๆก็ได้นี่
เบาๆสิข้าเจ็บนะ
ข้าแค่เลียนแบบเจ้าจะบีบแขนข้าข้าก็บีบต้นขาของเจ้ามันก็เท่ากันแหละนี่
หรอเจ้าพี่ตัวเหม็นชิชิ
แทงมันเลยกระชวกมันเลย จิ้มมันเลย ทำการทรมานต่อไปให้ได้รับความเจ็บปวดอย่างสะสม
ได้เลยขอรับท่านหัวหน้า
แทงเข้าไป ย่า ย่า อย่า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 
อี มันน่าจะพอแล้วนี่ การปฏิบัติต่อเพศแม่เช่นนี้ นี่คือพฤติกรรมของแก๊งเว่ยหูของเจ้างั้นเหรอทุย
ลูกชายคนโตของตระกูลฉินใช่ไหม โอ้โห คิดไม่ถึงเลยว่าการเดินทางครั้งนี้จะเจอโชคก้อนใหญ่ก้อนโตขนาดนี้เชียว คราวที่แล้วลินซานชายผู้ยิ่งยโสแห่งสวรรค์ช่วยเจ้าได้แต่เจ้าก็รอดหนีไปได้ด้วย ดูสิว่าคราวนี้จะหนีไปได้อย่างไรไอ้ยา
ถ้าเจ้าเก่งจริง เอาพวกมาตั้งเยอะตั้งแยะทำไม ชินเฝิงหลบได้ทัน แก๊งคนนั้นเสียหลักไปเอง เป็นไงล่ะ ไอ้เจ้าหมาเตี้ยเอ้ย
มันว่าข้าเป็นหมาเตี้ย เจ้ากำลังอ้อนวอนหาความตายซะแล้ว กระโจนเข้าไปเลยย่า
เจ้าไปช่วยแม่ลูกอ่อนคนนั้นเถอะ ข้าจะจัดการกับไอ้หมาเตี้ยตัวนี้เอง
ได้ค่ะ
ไอ้ เจ็บใจใส่จริงๆบังอาจจากที่ไหนกัน กล้าเรียกข้าว่าหมาเตี้ย เจ้ามีดีอะไร งัดออกมาสู้กับข้า ให้มันรู้ดำรู้แดงกันไปเลย
โอ้โห เสือลงภูเขาน่าสนใจฮะ ข้าจะแสดง skill ดาบมังกรสวรรค์ให้เจ้าดูสักหน่อย ว่ามันเจ๋งแค่ไหนย่า ย่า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  เจ้าเห็นไหมว่าของข้าใหญ่กว่าของเจ้าเป็น2 เท่าตัว
เด็กเปรตคนนี้อี ข้าต้องเล่นงานมันซะแล้วก่อนที่มันจะเล่นงานข้า เสือภูเขาสำแดงฤทธิ์ออกไปย่า
มังกรสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ สกัดเอาไว้แล้วโจมตีกลับไป เฮ้ยย่า มังกรสวรรค์หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเทียนหลง ได้แสดงแสนยานุภาพขั้นสูงสุดด้วยการพ่นเพลิงเผาราดออกไป เพื่อเป็นการตอบกลับอันแสนจะดูเดือดและบ้าระห่ำพร้อมทั้งแผดเสียงคำรามอันน่าสะพรึงกลัว ชนิดที่ว่าท้องฟ้าสถานแผ่นดินสะเทือน และทำให้ฝ่ายตรงข้ามได้รับความทุกข์ร้อนเป็นกำลัง ได้แต่ดิ้นทุรนทุรายตะเกียกตะกายไปมา และตายไปเกลื่อนแผ่นดินอย่างระเนระนาด ขอแสดงความยินดีกับ host ที่สังหารคนได้ 38 คน และได้รับคะแนนวายร้าย 8,800 คะแนน อนิจจา วัฏสังขารา น่าอนาจใจซะจริงๆ ข้าไม่ได้ต้องการที่จะฆ่าพวกเขาสักหน่อย แต่พวกเขายืนกรานที่จะรับมันเอง เดิมทีแก๊งหัวเว่ยมีไม่กี่คน แต่ตอนนี้มีมากขึ้น แต่พวกเขาก็ถูกกำจัด คิดดูแล้วน่าสงสารจังเลย
ขอบคุณนายท่านที่ช่วยชีวิตข้าไว้ อันที่จริงแล้วข้าเข้าไปในซากปรักหักพังเพื่อหาเลือดให้ทารกแรกเกิด และหาโพโลหิตไว้หล่อเลี้ยงดวงวิญญาณ เพราะข้าอ่อนแอมากหลังคลอด และข้าก็ไม่มีเรี่ยวแรงที่จะต่อสู้กับพวกมัน และข้าเกือบโดนจับไป ข้าไม่ต้องการโพโลหิตมากไปกว่านี้อีกแล้ว อยากได้แค่10 คนเท่านั้นพอ
เพราะเห็นความรักอันยิ่งใหญ่ของแม่ ข้าจะมอบจิตวิญญาณแห่งมนุษยธรรมให้แก่เจ้า10 คน แล้วแต่เจ้านะ แต่ข้าคิดว่าเจ้าในฐานะแม่คงไม่มีความคิดที่จะได้อะไรมาโดยเปล่าประโยชน์ในอนาคตไม่ใช่เหรอ หินจิตวิญญาณระดับสูงนั้นใหญ่โต1โพโลหิตจะให้จิตวิญญาณระดับสูง10,000 ก้อน
ข้าไม่มีหินวิญญาณนะ
ไม่มีเงินไม่สำคัญหรอก แต่เรามาคุยกันเรื่องทรัพยากรได้นี่ <laughs> ฮ่าฮ่า
เอ๊ะ นี่
ไม่มีทรัพยากรว่างั้นเหรอฮะ ข้าเคยเห็นคนจนมาก่อน แต่ข้าไม่เคยเห็นใครจะจนเท่าเจ้า เอ้ย งั้นเอาไปเลย เอาไปเลย
ผู้มีพระคุณยินดีที่จะให้ข้าเหรอ
ไม่ แล้วเจ้ามีเงินเท่าไหร่ล่ะ
เงิน
ถ้าไม่มีเงินอย่าถามคำถามโง่ๆแบบนี้อีก ได้ยินเปล่า
ข้าโดนสั่งสอนเข้าแล้ว มันน่ารักจะตายไป มีกี่ตัว มี3 ตัวเหรอ นี่คือลูกของข้า ตัวนี้กำลังกินอาหารอยู่ และกระต่าย2 ตัวยิ้มออกมา ดูเหมือนว่าพวกมันจะมีความสุขที่ได้เห็นเรา <laughs> น่ารักน่าชังจังเลยแฮะ ให้ข้าลูบหัวเจ้าสิ ถ้าเจ้าชอบข้านะ ให้ข้าอุ้มหน่อยได้เปล่า เอาไปเลย ดูสิ มาทำหน้าปิ๊บๆน่ารักเชียว เอ๊ะ เอ๊ะ
แล้วแม่ของกระต่ายน้อยก็จากไป
แล้วจะทำยังไงดีเหรอ
ตรวจพบว่า host ได้รับลูกสัตว์ประหลาด คุณสมบัติยอดเยี่ยม และการเชื่อมโยงสำเร็จ คุณสมบัติอยู่ในระดับเดียวกันกับน้องชายคนที่สองของข้าจริงๆเหรอ เนื่องจากว่าลูกของ host มีคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยม จะต้องเลี้ยงดูด้วยสมบัติธรรมชาติ คำเตือนอันอบอุ่น โพโลหิตหนึ่งใบสามารถอยู่ได้เพียงวันเดียวเท่านั้น แมวพิเศษตัวนี้เป็นนักกินไม่น่าแปลกใจที่แม่ของมันจะต้องออกหาอาหารทันทีหลังคลอด คนในครอบครัวธรรมดาธรรมดาไม่สามารถที่จะเลี้ยงมันได้หรอก
พี่ตัวเหม็นทำไมไม่พูดล่ะ
ถ้าเจ้าชอบเราก็เก็บมันไว้นะสิ ถ้าเจ้าไม่ชอบข้าก็เก็บมันไว้เช่นกัน ท้ายที่สุดแล้วชายผู้นี้คือสัตว์ประหลาดผู้ยิ่งใหญ่
น้องชายเขาอ่อนโยนและใจดีมากด้วย งั้นก็ตั้งชื่อให้มันเลยสิ
ถ้ากินเก่งมากก็เรียกมันว่าทางเข้ายาย่า
ยี่น่าเกลียดมากเรียกตูก็ได้นี่
งั้นกินใหญ่ดีกว่า
งั้นเรียกว่าอาเบาละกัน
ไม่สิ เจ้าต้องยอมข้า
แล้วเซียวไปล่ะ ชื่อนี้เป็นไงบ้าง
เอาละชื่อเล่นของมันคือไปฝานตง
พี่ชายตัวเหม็นเขาไม่ยอมข้าเลยนะ
เอ๊ะ มันคืออะไรกันน่ะ พบลินซานแล้ว ดูเหมือนว่าเขาจะพบกล่องหยกแล้ว ตระกูลลินในเมืองเทียนสินอยากจะอยู่โดดเดี่ยวจริงๆ ช่างเป็นหมาป่าแห่งความทะเยอทะยานจริงๆ วันนี้ข้าจะเพิ่มสีสันให้แก่พวกเขาสมั่ง ครอบครัวซิเหมินก็อยู่ที่นั่นด้วยหรือเปล่า
ดูเหมือนว่าข้าจะได้ยินชื่อของพี่ลินซานซะแล้ว
นั่นคือเขาไง เราไปที่นั่นกันเถอะ ลินซานหลีกทางให้ข้าหน่อยสิ ภูตผีปีศาจและเทวดายังสยบต่อข้า